สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Mitsubishi Champ เช่นเคยนะฮะ ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ย สามสิบแปด ปีที่แล้วนะ จะมีการผลิต Mitsubishi Champ เนี่ยทำการผลิตและก็ส่งออกไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกของสิทธิผลนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีตัวพิเศษออกมาเยอะเช่นกันนะครับ แต่ในตระกูลเจนแรกของ Mitsubishi Champ เนี่ยจะเป็นแชมป์โฉมที่หนึ่งหรือเรียกว่าแชมป์วัน ความจริงมันจะไม่ใช่ชื่อว่าแชมป์โดยตรงนะ จะเรียกว่า Lancer นะครับ แต่ว่าจะเป็นตระกูล body เนี่ยจะเป็น Lancer Champ แล้วนะครับ แต่จะเป็นแชมป์โฉมที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ ยุคนั้นเนี่ยก็จะมีตัวพิเศษออกมาอย่าง พันหกร้อย เทอร์โบนะครับ ตัวปกติเนี่ยก็จะเป็น พันสามร้อย พันห้าร้อย ท็อปสุดก็จะเป็น พันหกร้อย เทอร์โบนะครับผม ในโฉมนี้เนี่ยถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะของมันก็จะเป็น Lancer Fiore นะครับ ถ้าเป็นชื่อของมันนะ มันจะใช้ชื่อที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะ ตอนนั้นคือจะมีเครื่อง พันสามร้อย พันห้าร้อย พันหกร้อย นะ สมัยนั้นก็ถือว่าจัดเต็มให้แล้วนะครับ คือหน้าปัดจะเป็นดิจิตอลนะ ส่วนถ้าเป็นโฉมส่งออกภายในประเทศอื่นเนี่ยนะครับ ผลิตภายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะ จะเป็นตระกูลแชมป์ทู แชมป์ทูเนี่ยจะเปิดตัวช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ผลิตและก็ส่งออกโดยสิทธิผลมอเตอร์ แต่ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นชื่อของ เอ็ม เอ็ม ซี สิทธิผลนั่นเองนะฮะ
มิตซูบิชิมอเตอร์ปราดเปรื่องเรื่องเทคโนโลยี
ตระกูลแชมป์ทูเนี่ยคือจะเป็น Lancer Champ ที่มีการปรับหน้าตาใหม่ แล้วก็ลดขนาดเครื่องเป็นจากเดิมที่มี พันหกร้อย พันห้าร้อย จะเหลือแค่ พันสามร้อย นั่นเองนะฮะ ผลิตภายในประเทศพร้อมกับส่งออกไปยังแคนาดา แล้วก็ยุโรปนั่นเอง แต่ก็โดนตีกลับมาบ้างเล็กน้อย พอช่วงนั้นแท็กซี่มิเตอร์ออกมาใหม่ๆ ก็จะเป็นโฉมแชมป์ทรีนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนั้นจะมีกรองไอเสียชื่อว่า เอ็ม แคท ออกมานะครับ ยุคนั้นเนี่ยแชมป์ทรีหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ยุคนั้นก็จะมีตัวสามประตูออกมาด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดห้า ด้วย สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า เนี่ยถ้าเป็นก่อนหน้านะครับ จะใช้ชื่อว่า Lancer หนึ่งจุดห้า โอเค พูดถึงตัวพิเศษเนี่ย มันจะต้องเริ่มมาจากตัวแชมป์ทูก่อนนะครับ แชมป์ทูในยุคนั้นเนี่ย สีของมันต้องเป็นสีพิเศษนะ ยุคนั้นก็จะเป็นสีชมพูเป็นต้น แล้วก็สีดำนะครับ ส่วนล้อของมันถ้าเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยเนี่ย จะเป็นลายกากบาทตามในภาพนะ ซึ่งเท่าที่สังเกตเนี่ย แล้วก็จำความได้จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะ ยุคนั้นก็จะมีการส่งออกไปใช้ชื่อว่า Dodge แล้วก็ Plymouth Co สำหรับตลาดแคนาดาแล้วก็ยุโรปเป็นต้นนะ แต่ว่าบางข่าวก็ลือมาว่ามีการส่งออกแล้วก็โดนตีกลับเนื่องจากคุณภาพการประกอบภายในประเทศนะ โอเค มาดูโฉมแรกพิเศษของมันก็คือเป็นสีออกชมพูนะ ในยุคนั้นเนี่ยจะมีสำหรับนางสาวไทยก็คือแชมป์เลดี้เป็นโฉมแชมป์ทูนะครับ แต่ว่าสีของมันเนี่ย ความจริงมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าเมื่อโดนสัมผัสกับบางอย่างเช่นแสงแดดเนี่ย มันจะเป็นสีออก อมชมพูนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ลองนึกภาพดูก็ได้ เดิมทีจะเป็นสีขาวล้วน แต่ว่าพอโดนแสงแดดเนี่ย มันจะเป็นสีออก อมชมพูซ่อนไว้ด้านในอยู่นะครับ คือถ้ามองตาเปล่าเนี่ย สังเกตผ่านๆอาจจะมองไม่ออกนะครับ แต่ว่า ถ้าลองเพ่งตาไปดูดีๆเนี่ย มันจะเหมือนแบบว่าจะมีสีออกชมพูเนี่ยซ่อนอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือลองจำลองทำให้ดูนะ คือสีจะออกมาประมาณนี้ แต่ของจริงอาจจะแบบว่าจะมองไม่ออกหน่อยนะครับ เพราะว่าคือรถมันก็อายุเยอะมากแล้วนะ บางคนแบบว่าไปทำสีใหม่ก็มีนะครับ ยุคนั้นก็จะมีเป็นแบบว่าเครื่องสำอางนะ มันจะมีของแถมติดมากับรถเลย อย่างเช่นเครื่องสำอาง แล้วก็ตุ๊กตาหมีที่เป็นของมิตซูบิชินะครับ ในยุคนั้นนะ ไปดูสีต่อไปนะครับ มันจะเป็นสีดำล้วนเลย พร้อมกับสปอยเลอร์นะ สำหรับสีดำล้วนเนี่ย คือถ้าเป็นแบบว่าถ้ามาเติมสุดๆนะ มันจะมีสติกเกอร์ลายคาดแดงๆติดตรงประตูด้วยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย มันจะใช้ชื่อว่า Black Knight ออกมาด้วยนะครับ กันชนจะเป็นสีเทา จะมีสติกเกอร์ติดตรงด้านข้างเป็นลายคาดสีแดงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่าจะเป็นกระจังหน้าสีดำ ออกมาด้วยนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยคือมันจะมีสปอยเลอร์ออกมา ซึ่งคาดเดาว่าจะเหมือนของมาจากโรงงานโดยตรงนะ เมื่อก้าวมาดูด้านหลังเนี่ยคือมันจะมีสติกเกอร์คำว่า Black Knight ติดออกมาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งก็หมายถึงเป็นตัวพิเศษนะสำหรับเจาะกลุ่ม มันจะเหมือนรถที่แบบว่าเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นของผู้ชายชอบความสปอร์ตนะ คือดีไซน์อ่ะมันจะเหมือนกับทั่วไปเลย Lancer Champ ทั่วไปแต่ว่าสีของมันน่ะ มันจะเป็นสีพิเศษนะ ซึ่งจำนวนจำกัดเนี่ยถ้าเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น สามร้อย คันมั้ง แต่ถ้าเป็นแชมป์โฉมสีชมพูอ่ะ มันจะเป็น สี่สิบ คันได้นะครับ สามสิบ คัน สี่สิบ คันนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ โฉมสีดำยังพอสังเกตได้อยู่ แต่ถ้าเป็นโฉมสีชมพูอ่ะ มันต้องเพ่งตาไปดูดีๆนะ เพราะว่าสีเดิมมันจะเป็นสีขาวนะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นสูตรบางอย่างมั้งทำให้เป็น มันจะมีสีอมชมพูออกมาด้วยนะครับ ถ้าว่าไปดูใกล้ๆนะครับ ยุคนั้นก็จะมีโฉม หนึ่งจุดห้า นะ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าเป็นโฉมที่มีเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลเป็นครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ จะนำโฉม หนึ่งจุดห้า เนี่ย มาทำการออกตัวพิเศษโฉมใหม่ก็คือ แชมป์ ทู Shooting Star นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายเป็นรุ่นพิเศษสุดท้ายของตระกูลแชมป์ ทู นะครับ สีเนี่ยเท่าที่สังเกตนะ มันจะเหมือน ตรงแถบล่างจะเป็นสีดำๆนะ แต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออก ขาวๆหน่อย ยุคนั้นจะเป็นโฉม หนึ่งจุดห้า นะครับ เอามาทำการตกแต่งใหม่เพื่อเป็นรางวัลนางสาวไทยนะ แต่ว่าตัวพิเศษของมันถ้าเป็นโฉมนี้ถือว่าของจริงเนี่ย ภาพจริงถือว่า หาดูยากพอสมควรนะ คือเห็นได้แค่ในโบรชัวร์นะครับผม ซึ่งสีของมันเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าสีขาวล้วนเลยนะครับ แต่ในส่วนแถบล่างเนี่ยแถบล่างของมันมันจะเป็นโทนสีดำๆเทาๆออกมานะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออกขาวๆบลอนๆหน่อยนะครับ หลังจากปล่อยโฉมนี้ไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ย หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ โฉมสุดท้ายในตระกูลแชมป์เนี่ย ก็จะเป็นโฉมแชมป์ทรีนะครับ แชมป์โฉมที่สามนะ ที่มีการออกมาเจาะกลุ่ม แอบเจาะกลุ่มตลาดแท็กซี่โดยเฉพาะออกมาด้วยนะครับ ยุคนั้นก็จะมีเครื่อง พันห้าร้อย เป็นต้น รุ่นพิเศษเนี่ยก็ถือว่าไม่มีแล้วนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายของตระกูลแชมป์นะ เป็นการปิดตำนานตระกูลแชมป์มาสู่ในยุคของ Lancer E-Car นั่นเองนะครับ แต่ว่าในช่วงของ E-Car เนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า Catalytic Champ นะ เป็นการปรับหน้าตาใหม่พร้อมจะมีระบบกรองไอเสียเนี่ยออกมาด้วยนะ เป็นเจนสุดท้ายท้ายสุดของตระกูล Lancer Champ นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับรุ่นพิเศษของ Mitsubishi Champ ในช่วงนั้นนะ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งก็พอสรุปมาเท่าที่ได้แล้วกันนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ